ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด afk000 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ 5-30% เลยนั่นเอง แถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Re:BIRTH ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ GameStation Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กับที่เคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Seven Knights Re:BIRTH นะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาบอกวิธีสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมแล้วกันนะครับในการผ่านบอสไฮดรานะชั้น 11 นะครับว่าเราจะทำยังไงบ้างเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราผ่านบอสวัวไปแล้วใช่ไหมชั้น 10แต่ว่าชั้น 11 เนี่ยยากไปหน่อย แต่ว่าไฮดราเนี่ยชั้น 11 เนี่ยมันค่อนข้างง่ายกว่าบอสวัวค่อนข้างเยอะเลย ปัจจุบันเนี่ยถึงชั้น 12 แล้ว แต่ว่าก่อนที่จะมาถึงอ่ะเราต้องฟาร์มบอสวัวให้ได้เซตอัตราบล็อกซะก่อน ถึงสามารถมาลงตรงนี้ได้ เพราะว่า แบบ monster หรือว่าไอตัวบอสมันเนี่ยตัวหัวตรงกลางจะเป็นตัวที่เราโจมตีโดน damage เท่านั้น หัวซ้ายหัวขวาจะโดน damage แค่1แล้วตัวเนี้ยมันจะมีทั้งติดพิษและเป็นอัมพาตเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าใครลองมาเล่นแล้วแบบไม่ฟาร์มบอสวัวนะ คุณแบบเละเทะแน่นอนเพราะว่าก่อนหน้าที่แบบจะมาถึงด่าน 10 ด่าน 11 อย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากนิดนึง หลักๆเนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันเนาะว่าทีมของสายฟรีแล้วก็สายเติมเนี่ยเราทำยังไงบ้างนะกลยุทธ์เราก็สามารถดูได้เหมือนกันครับ จะมีตัวนี้การติดพิษจะมีตัวนี้การอัมพาต แล้วก็จะมีตัวของอาชูล่าเนี่ยเอาไว้ทำให้เราล็อกหัวตรงกลางเท่านั้น ประมาณนี้ตัวโจมตีเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่2ตัวเลยก็คือยูริแล้วก็ปาสคาวนะครับเนาะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ผมให้ดูการจัดเซตก่อนแล้วกันเนาะการจัดเซตก็จะเป็นหลัง1หน้า4ใช่ไหมเพื่อทำให้ตัว damage หลักเราเนี่ยพลังโจมตีเยอะที่สุดแล้วก็สัตว์เลี้ยงของสายฟรีเนี่ยจะไปเล่นไอตัว นกอีกาของแทโอที่มันแจกฟรี จะบวกพลังโจมตีทั้งหมดใช่ไหมแล้วก็ตัวละครหลักของเราเนี่ยถ้าเป็นสายฟรีก็คือยูรินะครับอันนี้เป็นตัวสีดาวนะถ้าเป็นตัว5ดาวจะเป็นตัวสีเหลืองๆนะครับเราจะเริ่มเปิดประเดิมมาโดยการใช้ skill 1ก่อนเพราะว่าจะทำให้ศัตรูติดเผาไหม้แล้วก็เปิดด้วย skill ที่2เพราะว่าถ้าเราโจมตีศัตรูโดยเผาไหม้เนี่ย damage ครั้งนี้จะแรงขึ้น 140% เพราะฉะนั้น skill ของมันสร้าง damage 230% อยู่แล้วก็แรงขึ้นไปอีกแถมไม่สนใจพลังป้องกันเพราะฉะนั้นข้อจำกัดเลยคือ skill 1แล้ว skill 2นั่นเองนะครับสำหรับตัว damage ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้เอามากันอัมพาต กันแบบติดแข็งติดช็อตนะครับแล้วก็ตัวนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทให้เพื่อนได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวเอามา sup ทีมได้ค่อนข้างดีเหมือนกันเลยแล้วก็ตัวละครตรงนี้นะครับนี่ลูซี่ไม่ต้องทำอะไรเอามากันพิษแล้วก็เอามา heal แค่นั้นลด cooldown นะครับนะ heal เลือดแล้วลด cooldown ประมาณนี้แล้วก็ตัวของ S ก็เอามายืนลดเกราะเฉยๆแค่นั้นเลยลดพลังป้องกันศัตรูนะครับเอามาแค่นี้จริงๆนะตัวมันอะ แล้วก็สุดท้ายเลยตัว key หลักจริงๆที่ถ้าสายฟรีไม่มีตัวนี้ไม่น่าได้นะครับก็คืออาซูล่านะครับตัวเนี้ยถ้าเป็นตอนเกาหลีเนี่ยมันจะทำให้ skill หนึ่งเนี่ยเพิ่มผลตรงเพิ่มผลจุดอ่อน 50 กว่าเปอร์เซ็นต์มั้งแต่ว่าคราวนี้เขา ลบออกเอาไปใส่ skill passive แทน skill passive เนี่ยกลายเป็นว่าเพิ่มอัตราจุดอ่อนอยู่ที่ 50% แต่ว่าถ้าเราอัปเกรดจนถึง 6 ดาวมันจะกลายเป็น 70% นะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นมาเราจะมี ผลของจุดอ่อน 70% เพราะฉะนั้นเราต้องทำเซตจุดอ่อนอีก 30% ตัวของน้องอาซูล่าเนี่ยจะโจมตีตัวหัวกลางแน่นอน 100% เผื่อใครไม่รู้นะครับ เกมนี้เราไม่สามารถ fix ได้ว่าเราจะตีหัวกลาง หัวซ้ายหัวขวา มันต้องพึ่งสถานะจุดอ่อน ยิ่งจุดอ่อนเต็ม100จะตีตัวกลางเท่านั้นเลย และเมื่อตัวนี้สถานะจุดอ่อนจาก passive 70 ใช่ไหมแล้วไปทำตัวของเซตอุปกรณ์ให้ได้จุดอ่อนอีก 30 กลายเป็น 100 เนาะแล้วเราให้ตั้งค่า skill 1 เปิดก่อนครับ skill 1 เปิดก่อนเนี่ยจะโจมตีศัตรูแล้วทำให้อีกฝ่ายติดมุ่งมั่นใช่ไหมมุ่งมั่นโจมตีคือตัวละครทั้งทีมเราเนี่ยจะโจมตีตัวนั้นอย่างเดียวเลยนาน 4 turn ถ้าเราอัปเกรด skill จะอยู่ที่ 5 turn พร้อมลดป้องกันด้วยนะ ประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นการจัด skill นะครับ ถ้าผมแนะนำนะบอสไฮด้าก่อนที่เราจะเล่นแบบ ต่อสู้ซ้ำเนี่ย มันต้องเล่นมือเท่านั้นเลย เริ่มต้นมาจัด skill แบบนี้ครับ 1 2 3 แบบนี้ แล้วพอมันใช้ skill นี้ปุ๊บ เราก็มากดเล่นมือโดยการกดตรงนี้ มันจะเป็นประมาณนี้ครับการเล่นเนาะและถ้าเราผ่านบอสแล้วให้เราไปต่อสู้ซ้ำแล้วไปจัดลำดับ skill เราจะจัดแบบนี้ 1 2 3 4 เห็นปะมันจะจัดแบบนี้ได้ ถ้าเราใกล้ตายเรามากด heal ครับ 5 แบบนี้เลย อันนี้คือสำหรับสายฟรีนะ จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นแบบสายเติมเลยนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวลงให้ดูด่าน 10 ด่าน 10 เดี๋ยวลงให้ดูเลย ด่าน 11 เดี๋ยวลงให้ดูเหมือนกัน ด่าน 10 นะครับ ตัว key หลักของเราจะเป็นปาสคาวนะครับ คือต้องแม่งต้องเป็นตัวเดียวเลย แล้วก็ปาสคาวเนี่ยทำมันลงบอส raid ทุกตัวเลยมั้ง ทั้งบอสไฮดราบอสฟาร์มทรัพยากร เหมือนจะมีตีแบบ คิวด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือดีเหมือนกัน เอามาตัวนี้เป็นตัวหลัก 2 ตัวนี้อยู่เหมือนเดิม สองตัวนี้คืออยู่เหมือนเดิม แล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ย เป็นสัตว์เลี้ยงยอนจีเนาะ เพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับ ถ้าสมมุติปลดล็อก 6 ดาวได้ ก็ดี ปลดล็อก 6 ดาวปุ๊บ พลังเวทเป็น 22 พร้อมกับปลดล็อกอีก 3 แถว พลังโจมตีเวทอาจจะเป็นสักประมาณ 50-60% ก็ดีนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวละครที่เราจะเอามาเล่นด้วยก็คือตัวของ น้องบิสกิต
เป็นไงล่ะฝีมือฉัน
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย จะเป็นในส่วนตัวของ ตึ๊ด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  เดี๋ยวผมจำก่อนตัวไหนวะเพื่อน พินนะ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
หลักๆจะเล่นเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือปาสคาวเนี่ย ถ้าเราอัพ skill นะครับ เป็น 6 ดาวฟ้า skill ของเขาจะติด cri แน่นอน 100% การโจมตีเนี่ยนะครับ จะไม่สนป้องกันเลย 470% ถ้าสมมติเราอัพ skill เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันโหดมากอะ่ะไม่สนใจป้องกันเลยนะครับ 65% พร้อมกับติด cri แน่นอน 100 แต่ขอย้ำว่าอาจจะต้องเป็น 6 ดาวฟ้าเนาะแต่ว่าถ้าเป็นแบบ 2 ดาวธรรมดาก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเล่น 2 ดาวก็ได้ คือจะทำให้ skill 1เนี่ยสามารถลด cooldown skill 2 ได้เลยถ้าอัพ 2 ดาวปุ๊บก็บวกลด cooldown 40 วินาที ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นมาเนี่ยปาสคาวคือยิง skill นี้ติด cri แน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องทำคือจุดอ่อน 48% ตัวของจุดอ่อนคือตรงนี้ครับ พอดีเป๊ะ 48%เลย ถามว่าทำไมเราเอามาใช้คู่กับบิสกิต และเรายิง skill นี้แค่นั้นพอ อันนี้คือปาสคาวแล้วก็การที่เราจะเล่นมาเนี่ย เรายังไม่สามารถหาเซตตีบอสตรงนี้ได้ใช่ไหม ปัจจุบันใส่เซตไฮดราเป็นบวก damage บอสก็คือใส่ 4 ชิ้น เพิ่ม damage ที่ทำได้ 30%ถ้าเราเจอบอสก็เพิ่ม damage อีก 40%กลายเป็นถ้าเราต่อสู้กับบอส damage เพิ่มขึ้น 70%ถ้าใส่เซตนี้นะ มันสามารถฟาร์มได้จากด่านตัวของไฮดรานี่แหละนะครับ หลักๆเลยถ้าเรามาปุ๊บเรายังไม่มีอะไร แนะนำว่าให้พยายามทำพลังตัวของจุดอ่อน 48 แล้วเอามาเล่นคู่กับบิสกิต บิสกิตเนี่ยเราไม่ต้องใช้อะไรเยอะเลยครับ ใช้ skill 1จะเพิ่ม อัตราจุดอ่อน 54% ให้ทีมเรา เพราะฉะนั้นมันก็เอามาใช้คู่กับตัว skill ของ ตัวของจุดอ่อนของตัวเขาเองใช่ไหมก็จะครบ 100 แล้วก็ skill ของบิสกิตเนี่ยคือเพิ่มปริมาณสร้าง damage ต่อบอสอีก 40%เพราะฉะนั้นเริ่มมาตัวนี้ต้องเปิดเป็นคนแรก ปึ้งทำให้ตัวของปาสคาวยิงโดนแน่นอน อันนี้คือจำเป็นมากๆนะครับในการที่ต้องเล่นเลย และต่อจากนั้นเนี่ยเราจะมา buff ก็คือตัวของ ลีน่าลีน่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบถ้าเทียบกันก็บิสกิตลีน่านี่คือ tier เดียวกันเลยนะตึงๆเลย tier แบบสุดๆเลยเพราะว่ายืนอยู่เฉยๆก็เพิ่ม damage critical 34%ให้เรา แถมตัวของน้องเนี่ยมี skill ที่สร้าง barrier ตามเลือดด้วย เพราะฉะนั้นมันจะมีโล่ที่ถึกกว่าตัวอื่นมาก แล้วก็เริ่มมาเราจะใช้ skill buff ครับ ก็คือเพิ่มปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 23%พร้อมกับลดเกราะ เพราะฉะนั้นลดเกราะ 41%พร้อมกับไอตัวปาสคาวเนี่ยยิงลดเกราะอีก 65%มันจะไม่สนใจเกราะเลย และต่อจากนั้นเราจะมา buff ตัวของวิกตอเรียโดยการใช้ buff ตัวนี้เพิ่มพลังเวท 29%มันจะมี skill buff อีกอันนึงก็คือสร้าง damage เวทเพิ่มขึ้น แต่ว่า skill นี้แรงกว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้คู่กัน แต่ว่าผมมองว่าใช้ skill เนี้ย ดีกว่าประมาณนี้ ถ้าสมมุติเราจัดเรียง skill แบบเล่นเองนะ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือเริ่มต้นมาเนี่ย buff 1ก่อนเลย 1 ใช่ไหม2 3แล้วก็ skill นี้ 4 ต่อด้วย 5 มันจะเป็นการ buff จุดอ่อน เพิ่ม damage แก่บอส 40% พร้อมกับไม่สนใจเกราะ 40 เปอร์ พร้อมกับสร้าง damage เพิ่มขึ้น 23% และก็จะมา buff เพิ่มพลังเวทอีก และสุดท้ายเราจะยิงเปี้ยง และ skill ที่ 5 คือลด cooldown skill และเราจะมากดยิง skill นี้อีกทีหนึ่งเปี้ยง มันจะวนเป็นแบบนี้ครับ skill นี้จะอยู่ 5 turn นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ 5 turn อันนี้จะอยู่ 4 turn อันนี้จะอยู่ 3 turn ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้ ก็คือ 1 2 เพราะว่าอันนี้อยู่ 4 turn ใช่ไหมอันนี้อยู่ 4 turn ใช่ไหม3 4 5แบบนี้ก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะจัดแบบนี้นะ 1 2 3 4 5 แล้วก็วนกลับมา เพราะว่าเดี๋ยว skill นี้มันจะอยู่แค่ 3 turn จัดแบบนี้ sorry จัดแบบนี้เลย อันนี้คือเล่นมือนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ถ้าเป็นทีมที่เล่นอยู่ในตอนนี้นะครับ ที่แบบ auto เลยด่าน 10 เลยก็จะเล่นแค่นี้คือ buff 1 ปุ๊บ แล้วก็ buff นี่ปุ๊บ แล้วก็ยิงเลย เพราะว่าอันนี้มันลดเกราะ 40% ไง พร้อมกับสร้าง damage เพิ่มเติม เราไม่ต้องใช้สิ่งอันนี้นะ 1 2 3 ยิงเลย และมันก็จะ auto เองอัตโนมัติแบบเล่นแบบนี้ อันนี้ด่าน 10 นะครับ เพราะว่าปกติ ตอนนี้คือฟาร์มด่าน Nightmare อยู่ ซึ่งด่าน Nightmare มันสามารถ ลงได้แบบเฉพาะการปล่อย auto ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องพับหน้าจอมาลงไฮด้าแบบเล่นเองอะไรประมาณนี้ เนี่ยมันก็จะ buff พินแพ่งขึ้นมาแล้วก็ไอตัวพาสคาก็ยิงปืดเข้าไป เนี่ยถ้าไม่มีกันพิษกันหรือว่าติดบล็อกนี่คือ มัน บอสมันยิงเลอะเทอะมากครับ มันยิงรัวเดี๋ยวมันตีแล้วตีอีกอะเห็นปะนี่คือขนาดติดบล็อกทั้งอันแล้วนะ ปืดปรับครับ ประมาณนี้ ปืดมันจะเป็นแบบโดน 80,000 90,000 ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ปกติก็คือปล่อยไว้อย่างนี้ มันน่าจะใช้ skill เองของมันนะ แต่อย่างที่บอกคือถ้าเรากดมือเราต้องมากดตรงนี้ต่อ มัน heal ใช่ไหม ถ้ากดมือเราต้องมากด skill นี้ แล้วก็กด skill นี้อีกทีหนึ่งบอสก็จะตายทันที เพราะฉะนั้นไอ้บอสไฮด้าส่วนใหญ่ ถ้าเขาจะฟาร์มอ่ะเขาจะฟาร์มเป็นแบบกด auto ให้มันกด5 skill ให้ ประมาณนั้น เนี่ยมันก็ไม่ยอมกด skill สักทีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องช่วยมันนะครับ กดนี่ แล้วก็กดนี่อีกทีนึงเนี่ยมันก็จะเป็นการรี skill ปุ๊บจาก100กว่าวิมันก็จะหายไปเลย เห็นปะ ประมาณนี้ แล้วก็ยิงอันนี้อีกทีนึงเปียง แต่ว่าให้ auto เล่นไปเลยก็ได้แหละ แต่ว่ามันช้าครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ ถ้าเขาจะฟาร์มบอสไฮด้าเขาจะผ่านก่อนครั้งแรก พอผ่านก่อนอย่างที่บอกครับมาจับ skill จับ skill ก็1 2 3 4 5แบบนี้พอ5ปุ๊บมัน re skill มันก็อาจจะมีโอกาสส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่แม่งจะเป็น heal แล้วก็ค่อยใช้ skill อย่างน้อยมันลด cooldown มาให้แต่จัดเป็นแบบนี้แล้วก็กดลง auto ครับสมมุตินะ1 2 3 4 5อ่ะผมกดลง auto มันก็จะ run ให้ แบบนี้เห็นไหมเราก็ปิดหน้าจอตรงด้านล่างครับตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเราก็จะพับหน้าจอไป เดี๋ยวดูก่อนนะนี่ครับมันจะยิงปึ้งใช่ไหมแล้วก็จะใช้ skill ของวิกตอเรียตีก่อนเพิ่ม damage เวท เปี้ยง แล้วก็ต่อไปก็ buff ของลีน่า แล้วก็ค่อยยิงปาสคาวนะครับ ตีแล้วก็ buff ลีน่าแพงต่อไปลองมาดูครับตอนแรกเรายิงประมาณ 80,000 ใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้มาดูปาสคาวยิงเพราะมันมี buff ครบสูตรเลยไงแบบติดสูตรอะ นี่ตีครั้งหนึ่งปาสคาวยิงเลยปืด โบนะ100,000นะครับแล้วก็มันก็จะกด re skill ตัวเอง ประมาณนี้คือเราจะกดไว้แค่5 skill นี้เพราะว่าเรารอสุ่มให้มัน re เห็นไหมกดปุ๊บเนี่ยจาก100 วิหายเลยแล้วก็ไอ้ skill ตัวเนี้ยเราไม่สามารถกดซ้ำต่อได้ให้มันเป็นครั้งที่6ใช่ไหมเราก็ต้องรอให้มันใช้ skill ส่วนใหญ่มันจะกด heal ของลีน่าก่อนอ่ะโอ้ เฮ้ยปาสคาวยิงเลยว่ะดีเนี่ยเราจะ auto แบบนี้เมื่อกี้150,000ถ้ามันติด150,000ตั้งแต่ดอกแรกน่าจะตายแล้วแล้วเราก็กดพับหน้าจอไปโดยปกติเราจะกดพับหน้าจอแล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อเพราะว่าฟาร์มไฮดรามันยุ่งยากตรงต้อง run skill 5รอบแล้วก็ไปลงด่านลงหอลงอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าคราวนี้ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูผ่านด่าน11ผ่านด่าน11เนี่ย คือมันไม่ได้ยากเท่าบอสบัวเว้ยแต่มันต้องเล่นมือ มันต้องจัด skill แบบนี้เลยนะครับมันต้องจัด skill แบบที่เราจัดแบบตรงนี้เลยแต่แค่การลำมันเยอะกว่า เดี๋ยวด่าน11เราผ่านแล้วเนาะเรามาลงดูครับ ด่าน11ก็ถ้าเราจะเล่นมือนะครับก็จัดเหมือนเดิมเลยเราต้องจัดแบบนี้1 2 3และเราจะกดตรงนี้เอง4แล้วก็5ประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอลอง set auto หน่อยนะว่ามันน่าจะไหวไหมเพราะว่ายังไม่เคย set auto ด่าน11เลย1 2 3 4 5อ่ะแบบนี้เดี๋ยวลองดูผมคิดว่าถ้าสมมติทำสัตว์เลี้ยง ยอนฮีอ่ะให้มันเป็น6ดาวบวกกับทำ status เพิ่มขึ้นมาเป็นแบบ จากตอนนี้มันบวกพลังโจมตีเวทแค่20ประมาณ 19% ใช่ไหมถ้ากด6ดาวพร้อมกับกด status ข้างล่างบวก damage เวทอีก 60% อ่ะผมว่าน่าจะยิงตายครับ เพราะว่าตอนนี้ยอนจีมีแบบ3ตัวแล้วขาดอีก1ตัวจะกลายเป็น6ดาวได้คือบางอย่างมันต้องการของในการผ่านนะครับ แต่สังเกตว่าด่าน11กับด่าน10 damage ไม่ค่อยต่างกันครับแต่ว่าการที่เราจะ one shot มันตายไหมอีกเรื่องนึง มันจะยุ่งยาก ส่วนใหญ่เลือดเราจะใกล้หมดก่อนแล้วมันจะกด heal ก่อน ปาสคาวยิง ปืดนะ90,000ถ้ามันลำอีกรอบนึง ใช้ได้เลยเพราะว่าผมยังไม่เคย auto เลยไงจำได้ว่ารอบก่อน ที่เรา stream อะเรา auto ไม่ชนะแต่ว่าตอนนี้คือเราทำของมาแล้วไง นิดนึงนะทำของเพิ่มอีกนิดนึง ถ้ามันรี skill แล้วก็ตีคือตายเลย ตีเลยเพื่อน
พลังของจักรพรรดิ
โอเคอีกนิดนึงโอ้ถ้ามันติด100,000ก็จบแล้วแต่ อ่ะเดี๋ยวลองดูประมาณนี้ ต่อไปน่าจะฮิวครับนี่ฮิวส่วนใหญ่ฮิวลีน่าตลอดเลยแล้วก็เด้งเลือดขึ้นมาแล้วก็จะมาฮิวตัวของไอ้นี่ เนี่ยคือถ้าไม่ทำเซตบล็อกมาก่อนนี่คือเละเทะเลยครับ <laughs> เข้าใจปะเพราะฉะนั้นไอการจะผ่านด่านนี้ได้คือคุณต้องวัวก่อนเลย แล้วก็มันจะใช้ skill นี้ไหมถ้ามันใช้ skill นี้ปุ๊บอีกทีนึงก็ตายแต่ตีธรรมดาก็น่าจะตายแล้วนะ อุ้ยชิบหายแล้วตัวติดพิษ โอ้ยเรียบร้อยตัวติดอัมพาตกับติดพิษหาย มีโอกาสลุ้นเละครับ ฮิวเฉย โอเคตีธรรมดาอีกรอบนึง ก็มีโอกาสผ่านยากอยู่ถ้าทำ damage ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมว่าจะทำ damage ของปาสคาวให้มันแรงกว่านี้เพราะว่า key หลักของปาสคาวคือยิงติดคีติด100 เปอร์เพราะฉะนั้นเราทำแค่ crit damage และพลังโจมตีเอาแบบลำทีเดียวมึงหายไปเลยอันเนี้ยเห็นไหมเกือบชนะถ้าเราเล่นมือยังไงก็ชนะแต่ว่า ถ้าเราแบบเห็นไหมครับมันต้องการ damage เพิ่มอีกนิดเดียวจริงๆนะเพราะว่ามันจะ auto 2รอบให้เราแล้วใช่ไหมถ้าเราจัด skill แบบเมื่อกี้คือจัด5ครั้งแบบเนี้ย เอาอยู่ในการต่อสู้โอเค เดี๋ยว ออกก่อนต้องออกก่อนถ้าเราจัด skill แบบ เมื่อกี้นะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนมันจะยิงแบบ5ครั้งเลย เอ้ยมันจะยิงแบบ2ครั้งเนาะก็คือแบบนี้1 2 3 4 5ใช่ไหมพอยิง skill นี้เสร็จปุ๊บมันรี cooldown ปุ๊บ ครั้งต่อไปมันจะยิงอันนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบนี้เพราะจุดอ่อนเรา100ไงได้จาก buff ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันยิงปุ๊บถ้า damage เราพอ2ครั้งตายถ้าฟาร์มด่าน11ได้ ข้อดีคือการันตี item 2ชิ้นพร้อมกับ orb ที่มีโอกาส drop ตั้งแต่2 3 4เลยเพราะฉะนั้นยังไงก็ดีกว่านะครับถึงมันจะเสีย12พลังงานก็จริงนะจาก6แต่ว่ามัน drop ของ2ชิ้นไงเดี๋ยวต้องไปแก้ของปาสคาวแล้วให้มันยิง2ทีตายแล้วก็อย่างที่บอกคือก่อนเราจะลงไฮดราเนี่ยเราต้องฟาร์มของเซตบล็อกใช่ไหมครับแล้วทุกตัวละครเนี่ยต้องขอย้ำว่าต้องปลดล็อก4ช่องเพราะว่าผมมองว่าด่านไฮดราเนี่ยก่อนที่จะมาถึงด่านพวกด่าน10ด่าน11อ่ะมันยากกว่าวัวเว้ย ต้องปลดล็อกช่องให้หมดเลย ถ้าไม่ปลดล็อกช่องเนี่ยงานหยาบหน่อยเพราะฉะนั้นอันนี้คือถ้าใครจะแบบฟาร์มไฮด้าสักด่าน 6 ด่าน 7 อย่างเงี้ยผมว่าด่าน 7 ปลดล็อกอาจจะ 2 ช่องธรรมดาก็น่าจะพอ แต่ว่าปาสคาวคุณต้องแรงจริงนะเพราะฉะนั้นข้อจำกัดเลยจริงๆ คือไอไฮดราเนี่ย ด่าน 11 ผ่านง่ายกว่าด่านวัว 11 ก็จริง แต่ของคุณต้อง เปิดทุกช่องแล้วก็ทำอัตราบล็อกหมด แล้วก็ไอตัวปาสคาวคือต้องอัตรา critical damage บวกกับ damage pure ๆอ่ะเอาให้มันบึบแล้วก็ข้อจำกัดอีกหนึ่งอย่างเลยคือ คุณต้องมีจุดอ่อน 48 ประมาณนี้อันนี้คือเป็นวิธีที่ผ่านอย่างที่บอกคือเราก็ ผ่านเดี๋ยวเผื่อคิดว่าเฮ้ยเมื่อกี้ลงมึงไม่เห็นผ่านเลยเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูว่ามันผ่านนะครับเราก็ตั้งแบบ 1 2 3อ่ะ มา เพราะว่าถ้าเรายิงอีกทีนึงมันก็ตายแล้วแหละ ปะ อ่ะเดี๋ยวเรา buff ก่อนพึบ แล้วก็ skill นี้เลย3พอ buff ตรงนี้ต่อแล้วก็ skill อันนี้อีก ลด cooldown ต่อ Buff พึ่ม แล้วก็นี่ครับ แล้วพอเรายิง skill นี้รี cooldown skill นี้เสร็จเราก็กดยิงต่ออีกรอบนึงแล้วเราค่อยไป heal พอ heal เสร็จเราก็ heal ต่อแล้วเราก็ลด cooldown ต่อแล้วก็ยิงธรรมดามันก็ตาย มันจะต้องยิง3ทีอ่ะเอาง่ายๆผมว่าด่าน12ยังไม่ชนะแต่ว่าถ้าทำสัตว์เลี้ยงยอนจีได้แล้วทำปาสคาวให้แรงกว่านี้เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าด่าน12 13มันจะอันนี้ไหม พอรี skill เสร็จปุ๊บเรากดตรงนี้ต่อให้มันใช้ซ้ำครับแล้วก็ฮิวแน่นอนการันตีต้องฮิว ประมาณนี้ ตีปึ้งเข้ามา แต่มันจะมีโอกาสตายไหมก็น่าจะยังนะตอนนี้ ต้องมีตัวกันพิษเลยครับกันพิษกันอัมพาตไม่งั้นเละเทะครับ ปาสคาวยิงป้าบเข้าไปอีกนิดนึงตายนะแต่ว่าอุ้ยชิบหายแล้วน้องไอ้เหี้ย อันนี้คือซวยครับ โดนติดที่อะไรไม่รู้ตายก่อนคราวนี้เราไม่มีตัวกันอันนั้นแล้วอะ ไม่มีตัวกันอะไรนะไม่มีตัวกันอัมพาตหนักเลยครับมีตัวกันพิษอยู่ก็ยังดี อย่างน้อยพอให้ได้ฮิวแล้วก็ โอ้โหปาสคาวกูตาย <laughs> หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวน่าจะต้องไปทำของให้มันแรงกว่านี้อีกนิดนึงจริงๆครับแต่อย่างที่บอกคือเราผ่านแล้วแหละด่าน11นะ ประมาณนี้คือผมมองว่ามันจะมีช่วงที่มันแบบนี้แหละถ้าตัว support เราตายคือเราก็เจ๊งอย่างที่บอกรอบนี้ปาสคาวอาจจะยังแรงไม่พอตอนนี้ cri damage 200พลังโจมตี 3,200 อาจจะต้อง cri 250อาจจะ cri 250อะไรอย่างเงี้ยพลังโจมตีสัก 3,500 ก็ยังถือว่าได้อยู่อัตราบล็อกเนี่ยต้องเอาออกเพราะว่าคือเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเนี้ย อันนี้อาจจะต้องเป็น cri damage อันนี้ต้องเปลี่ยนออก เป็นพลังโจมตีทั้งหมดอัตราบล็อกต้องเอาออกเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีทั้งหมด อันนี้ก็อาจจะเป็น cri damage อันนี้ก็เป็นพลังโจมตีทั้งหมด 2 อัน คือมันต้องรอเปลี่ยนของนิดนึง แล้วก็ถ้ายอนจีทำ6ดาวได้ปลดล็อก option 3 option ได้ ผมว่าด่าน 12 13 มีโอกาสผ่าน เพราะว่าเห็นเพื่อนๆบอกว่าถ้าพยายามมาลงด่าน 13 ได้ จะการันตีประมาณ3 op ขึ้นไป เพราะว่าไอเทมมันจะมีสุ่มตั้งแต่1 op 2 op 3 op 4 op ใช่ไหม ถ้าเรามีโอกาสได้3 op เริ่มต้นเลยอ่ะ โอ้โห การหาของดีๆของเราจะง่ายขึ้นเยอะมากเนาะ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับบอสไฮดรานะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันครับ สวัสดีครับ